ก็ผมเปลี่ยนแคมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าผมน้ำลายอีกนะครับ ว่าขี้โม้ว่ะนะครับ อันนี้คือแคมนะครับ แคมเดิมนะครับ แต่ว่าแคมแต่งอยู่ที่รถแล้วนะครับ ก็ แคมอันนี้นะครับ คือแคมอันนี้แรงมากเลยนะครับ ขี่ไปนี่แคมกระพือเลยนะครับ ปั๊บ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 เลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเหวินเด็กเรียนดันโลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแคมนะครับ แคมก็เหมือนเป็นตัวควบคุมปริมาณคล้ายๆว่า ID เสีย อะไรเงี้ย ให้มันเปิดให้มีการเข้า ID มากขึ้นนะ ให้มีการไม่รู้ศัพท์วิชาการนะก็คือมันเหมือนมันจะทำให้รถวิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ในราคา 750 บาทนะครับ ใช่ป่าวะ ลืมแล้วนะ <laughs> ก็ไปเปลี่ยนมานะครับ ก็ผมก็จะมารีวิวให้ฟังแล้วนะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ส่วนสำนักอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ผมให้ เป็นช่างที่เพื่อนผมรู้จัก ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขานะ ก็ เปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยนะครับบอกสเปคกันนะครับ คือรถผมนะครับ เป็นรถเดิมเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ผมเปลี่ยนท่อผ่าหมกนะครับ ยางหน้า275ยางหน้า250นะครับ ยางหลัง275นะครับ คือยางใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่มากด้วยนะครับ คือเข้าป่าได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือผมก็ใส่โล ของ Super Deck นะครับ ซึ่งมันก็เอาจริงมันก็ใหญ่นะครับ มันก็หนักด้วยแหละนะครับ แต่มาแข็งนะครับ เตอร์ก็ 1434 นะครับ ตอนนี้นะครับเลยบอก top speed ก่อนนะครับ คือรถผมนะหมอบแล้วสุดๆแล้วนะครับ 1434 นะครับ ได้ลองประมาณ 130 นะครับ ชัวร์ๆเลย รอบตัดด้วยนะครับ หมอบนะ นั่งขี่ธรรมดาก็ 115 ประมาณนี้ครับ ก็ ยิ่งเป็นยังไงใช่ไหม แบบถ้าเทียบกับอันเดิมนะ เทียบให้ฟังง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุดท้ายจะบอก เดี๋ยว ทุย สุดท้ายๆคลิปอะเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คือขอรีวิวความรู้สึกก่อนแล้วกันนะครับ อารมณ์คิดง่ายๆนะลืมบอกผม <laughs> ใจผมขี่เวฟ110ปี2016นะครับที่ยังไม่เปลี่ยนท่อครับ 1437 นะครับ สเตอร์เดิมของมันนะ คือรถมันพุ่งมากเลยนะ ตั้งแต่0ถึง70อ่ะ เป็นอะไรที่แบบแม่ง กูคิดว่า The Flash นะครับ ฟิวเลยนะครับ เกียร์4กระแทกอ่ะ แม่งยังพุ่งเลยนะครับ ท่อเดิมนะ 1437 นะครับ ผมได้เปลี่ยนท่อสเตอร์เดิมนะ 1437 จากท่อธรรมดาเป็นท่อพาหมกนะครับ อารมณ์คือผมจะบิดต้องรอรอบหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงความเร็ว 70 ขึ้นไปอะครับ ถึง 115 นะครับ ไหลเรื่อยๆนะครับ แต่0ถึง60อะเวลาบิดอะมันต้องรอรอบอะเข้าใจใช่ไหมล่ะ คือท่อมันอาจจะโล่งไปนะครับ ประมาณนั้น พอเปลี่ยนแคม นะครับ อันนี้ฟังดีๆนะ พอผมคือสองแรกที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังอะจะเป็นอย่างนั้นนะ พอผมเปลี่ยนแคมปุ๊บ แล้วผมลดสเตอร์ลงมาจาก 1437 เป็น 1434 นะครับ คือ อารมณ์อะตอนที่ผมบิดกระแทกคันเร่งอะ คล้ายๆว่าคล้ายๆรถท่อเดิม 14 37 เลยคืออารมณ์นั้นเลยนะ ขนาดผมใส่แคมนะคือผมใส่แคมแล้วผมเปลี่ยนท่อนะ ผมคิดว่ามันจะโล่งอะไรเงี้ยคืออารมณ์บิดคันเร่งอะอารมณ์คล้ายๆรถท่อเดิม14 37 เลยนะครับอารมณ์อย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่ารถท่อเดิมอะ70ขึ้นไปอะมันจะอืดมันจะอั้นๆเพราะว่าท่อมันอั้นนะครับแต่พอผมใส่แคมเปลี่ยนท่อใช่ไหมคือมันจะไหลต่อได้อีกเรื่อยๆอะครับเข้าใจใช่ไหมล่ะแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆยัน130ที่ผมบอกอะครับยางใหญ่นะ แสดงว่าถ้าเกิดคนที่ใส่ยางเล็กๆอ่ะอาจจะวิ่งถึง140รถสเตอร์ลงมาน้ำหนักเบาๆน่าจะ140แบบที่เขาโฆษณากันได้จริงๆนะอันนี้อาจจะเป็นไปได้จริงๆนะเพราะว่าขนาดผมใส่ยางใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใส่เป้ข้างหลังขี่ไปจังหวัดนะครับยังไหลเลยนะครับแล้วตอนนั้นผมตามรถเก๋งไปแล้วผมก็นั่งขี่อ่ะผมนั่งได้120เลยนะแสดงว่าถ้าเกิดผมหมอบใส่ยางเล็กสเตอร์เล็กลงมาอาจจะได้ถึง140แน่นอนนะครับจากความรู้สึกจาก feeling ที่ เขาน่าจะเป็นไปได้นะที่ผมคิดไว้นะครับที่พูดมาเนี่ย มันก็คือดีนะครับคือเอาเป็นว่า0ถึง120อ่ะล้อใหญ่สำหรับผมนะสเตอร์14 34อ่ะคือเป็นอะไรที่แบบขึ้นไวมากเลยกระแทกก็คือขึ้นเลยนะครับก็โอเคนะครับโอเคมากเลยนะครับแต่ว่า จะมาบอกข้อเสียก่อนละกัน นะครับ สำหรับข้อเสียของแคมที่ผมเอามานะครับคือ มันที่หนึ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเลยนะครับคือเวลาสตาร์ทรถนะครับเสียงมันจะดังแก๊ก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 ตลอดเวลานะเวลาขี่อ่ะคือเพื่อนผมก็ถามเพื่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรเพื่อนบอกว่ามันเป็นเสียงของแคมมันเป็นเรื่องปกติของรถเปลี่ยนแคมนะครับ คืออารมณ์เสียงมันเหมือนรถมันจะพังอ่ะมาดังแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนรถจะพังนะแต่ว่ามันคือปกติของการเปลี่ยนแคมนะครับคือรถแคมมันดังนะครับนี่คือเรื่องปกติแต่ผมไม่ค่อยสบายใจไงแต่เพื่อนบอกว่ามันไม่มีอะไรมันไม่เป็นไรนะครับโอเคผมก็ตัดใจได้ไม่ได้คิดอะไรนะครับ อันที่สองมากินน้ำมันมากกว่าเดิมไหมก็ ผมขี่รถไปจังหวัดรู้สึกว่ามันกินเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ารถมันวิ่งกว่าเดิม คือเอาจริงๆนะตามหลักทฤษฎีแล้วมันต้องกินกว่าเดิมนะครับแต่เข้าใจไหมปกติผมยืนพื้น100อะรถยังไม่เปลี่ยนแคมนะสเตอร์ เท่ากันอะไรเงี้ย ท่อก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับแช่100อะคือรถเดิมๆจะบิดได้ประมาณ100นะครับถ้านั่งขี่ธรรมดานะก็ไปเรื่อยของมัน100อะถึงจนถึงจุดหมายของเรานะพอเราเปลี่ยนแคมอะ มันจะวิ่ง110นะครับแน่นอนครับ101กับ110อะ ยังไง110ที่วิ่งไปเรื่อยๆอะครับมันก็ต้องกินมากกว่าเวลาเราวิ่ง100เดียวใช่ไหมแต่ระยะทางที่มันได้อะมันก็ได้ไวกว่าและมากกว่าคือมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันมากสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็ถึงจุดหมายไวขึ้นรถมันวิ่งขึ้นมันก็กินน้ำมันมากขึ้นคือมัน เฉลี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันมากแต่จริงๆมันกินมากกว่าแหละนะครับนี่คือข้อดีหรือข้อเสียล่ะมันก็บอกไม่ถูกอะเอาเป็นว่ามันก็กินน้ำมันมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็วิ่งในระยะทางที่ไกล ไวกว่าเดิมวิ่งไวกว่าเดิมมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้กินอะไรมากขนาดนั้นนะครับ รถแบบไหนที่ควรเปลี่ยนแคมนะครับในความคิดผมนะ คือถ้าเป็นรถใช้งานปกติทั่วไปอะครับขี่ในเมืองอะไม่ขี่ไปไหนไม่ไกลแบบถึงไปไกลก็มีไฟแดงรถติดติดบ่อยๆคือในเมืองเลยอะแนะนำว่ารถเดิมๆอะดีที่สุดแหละพุ่งที่สุดแล้วนะครับโอเคที่สุดแหละเพราะว่า อยู่ในเมืองความเร็วน่าจะใช้ไม่เยอะไม่เกิน80หรอกนะครับเอาจริงๆถ้าเกิด อยู่ในเมืองรถติดๆอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่แบบบ้านนอกแบบผมใส่สเตอร์เล็กลงมาหน่อยก็ช่วยได้นะครับท่ออาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากโอเคตังเหลือเฟือก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับท่อไม่ได้ว่ากันนะครับแต่อาจจะรู้สึกว่ากินน้ำมันกระเดิมหน่อยหนึ่งแล้วก็เวลาบิดอาจจะไม่ค่อยมีแรงช่วงแรกๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเข้าใจด้วยความที่แบบอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทอย่างเงี้ยอย่างน้อยความเร็ว60-70อะได้แตะอยู่แล้วนะในความคิดผมเพราะว่ามันรถมันไม่ค่อยมีไงนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแคมน่ะผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณขี่รถไปไหนไกลๆนะครับออกทริปบ่อยๆหรือไปไหนไกลๆอะครับแบบว่า ข้ามจังหวัดบ้างอะไรบ้างคือแบบไปไหนไกลๆมากมากก็คือไปทุยคือไปไกลๆอะครับเอาง่ายๆนะครับคือเวลาคุณไปไหนไกลๆบ่อยๆอะผมว่าแคมอะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับเอาส่วนทำลูกอะไรผมไม่ขอพูดเลยกันนะเพราะผมไม่ใช่สายทำลูกนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไม่ชอบทำลูกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเจ็บนะไม่ใช่คือแนะนำว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแคมอะ รถลูกเดิมเงี้ยเวลาขี่ไปไหนไกลผมว่าโอเคมากเลยทำให้รถอัตราเร่งดีขึ้น รถยืนพื้นดีขึ้นรถไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ก็อย่าขี่เร็วมากนะครับพื้นฐานความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถรุ่นไหนที่ควรรถแบบไหนที่ควรเปลี่ยนแคมนะครับส่วนทำลูกอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่ารถทำลูกนี่อาจจะ คือคนที่ advance หน่อยนะครับคือแบบพวก professional อะไรเงี้ยครับอยากทำลูกอะไรก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมจะไม่ขอไปเสือกอะไรยุตรงส่วนนี้นะครับก็คือผมเปลี่ยนแคมละผมก็ขอแนะนำ ที่ผม เปลี่ยนแคมมาที่ผมมีความรู้ช่วงนี้ อธิบายให้ฟังกันนะครับก็คุ้มไหมกับราคาก็คุ้มครับถ้าเกิดคุณไปไหนไกลๆนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันก็ ในเมืองรถติดๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ ถ้าเกิดรถมันวิ่งขึ้นอ่ะวิ่งเกินซีซีอ่ะรถทุกรุ่นที่วิ่งเกินซีซีของมันนะครับพยายามดูแลเรื่องน้ำมันเครื่อง อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับควรเช็คน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้ให้คือเราต้องดูแลรถบ่อยๆมากกว่าเดิมแหละ เมื่อก่อนรถเดิมอ่ะขี่ยังไงก็ขี่ไปเถอะนะครับแต่ตอนนี้พอเปลี่ยนแคมไปแล้วเราต้องดูน้ำมันเครื่องแล้วนะอะไรเงี้ยต้องดูแลรถหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนแคมนะครับที่ผมมาแนะนำนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ ขอบคุณนะครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าชอบผมก็ ฝากผลงานไว้ด้วยถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาแคมให้ดูแล้วกันว่าแคมมันเป็นยังไงนะครับคือแบบมันแรงมากเลยนะขี่ไปเนี่ยแคมกระพือเลยนะครับ